มีล็อกไกลเลย
เฮ้ยเข้ามาอีกตัวมั้ง
อีกสองตัวนอกห้องน้ำอ่ะแล้วก็เข้ามาแล้วตัวหนึ่ง
เหลืองเคลียร์เหลืองเคลียร์ผมดูกล้องอยู่พี่
ล็อกไก่ไว้มาล็อกเอา
วัน
เข้ามาอีกตัวหนึ่งแล้วเข้ามาแล้วอ่ะ
เฮ้ยโดนเหลืองโดนหน้าห้องนอนมาฝั่งขวาประตู
สองตัวนะ
ตัวจริงนะตัวจริงนะ ใจเย็นนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ ได้เหลืองอีกตัวหนึ่งได้เหลืองอีกตัวหนึ่ง
เอ้ย ได้เหลืองตัวนึงมา
นอนเตะนอนตาย
ได้เหลืองได้เหลืองได้เหลือง
พี่ได้เหลืองได้เหลืองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาขวามาระวังโรเทต
อยู่ rotate ขวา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  rotate
Friendly, last operator standing.
ขวา rotate กับเหลือง
ตู้ป่าประตูห้องนอน
ตู้ป่ามีโรเทต
เข้ามาแล้วเหรอ เอ้า แม่งเล่นโดนเฮีย
ตู้ป่า
One op 4 remaining.
ไม่มีกล้องเลย เข้ามาแล้ว
ตู้
Mission successful.
เก่งนี่ว่ะ
ว่าละ
เหยียบหนาม
เจ็บแล้ววะ
หนามบันไดเมนบ้างพี่
เมนบน
หลังรถกล้องแตกกันนะพี่ดิมกล้องกำลังแตกแล้วมันเน็ต
ผมไม่มีโดนอยู่บนกระลา
เฮ้ยโอ้ดีมอสเปิดแฮตมืดไว้
โอ้ยิงโดนไม่โดนโดนอยู่บนรถ
เดี๋ยวมาตาย
ล็อกอยู่กระหลาดนะ
กูก็ไม่รู้ว่าแฮตไม่เปิด
แต่เมนจะลง
เฮ้ยอยู่ขวารถมาร์คหลังรถขวา โอ้เรียก
ลงเมนนะ
มาร์คโดนทวิตมาประตูแดงยิงกล้องบุลเลตทิ้ง
โดนทวิต เฮ้ยแตกมาแล้ว ตัวลงเมน
ผมเล่นวาลให้พี่ทิพย์ ล็อบบี้จะ drop พี่ทิพย์
ลิฟต์ดอก
ล็อบบี้น่าจะ drop แล้วล็อบบี้ drop แล้ว
รีบดับรีบดับรีบดับ
โดนแม่งสวิงก่อนเลย
ลิฟต์ออกมาแล้วมาร์คอยู่หน้าต่างซ้ายตกตัว
ตัว
อยู่หน้าลิฟต์ตัวหนึ่งแล้วเข้าซ้ายไปตัวหนึ่งกล้องแตกแล้ว
แพนตัวหนึ่ง แพนตรงหน้าต่าง แบบมุมซ้ายอ่ะ
นั่นแหละ ติดซ้าย
ซ้ายใกล้ตัว
โอ้ โอ้ไม่ผิดหวัง
ไปดิ ไปดิไปดิ เฮีย
เฮดช็อตมัน
Yeah. Nobody know me ละ
ที่มันโดดเข้า
อุ้ยหนาม
อุ้ยไอ้เหี้ยใครตายวะ ไม่มีแฟดอ่ะ
ปั้นเดี๋ยวพี่เดินจากหาใช่ปะ
เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
พี่ระวังไผ่นะพี่ผมไปเอาวิจิวเอ้ยไปเอาวิจิวให้
ครับพี่มันกลับไม่ได้เว้ย มันไม่ได้อยู่เบสรูมก็อยู่ห้องน้ำอ่ะพี่
ตามกูตามกูเลย
โอเค
สองล็อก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 ให้หน่อย
ล่างล่าง
ล็อกอยู่
พี่เขาเดลีมาแล้วปั้น
เปิดนะ
อยู่วอล์กอินมั้งพี่วอล์กอินมั้ง
โอ้เจ็ดเอเดหมดแล้ววะวัยรุ่น
ได้
ป้ากูล็อกขวาให้
จัดเลยพี่เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โทษทีปั้นปั้นไม่ได้ตายด้วยพี่นึกว่าปั้นตอนพี่จะลองรันเอาอะมา
โอเคไปดิ
เราวิ่งไป
เปิดละ
สบายเลยกันนะ
ผมไม่รู้มันห้อยไหนบ้างวะ
ฮะ เดี๋ยวจะรอเล่นสเต็ป
ตายแล้วเวทสอง
ก้าซ้ายปั้นจิก้าซ้ายรูที่พี่ทำอ่ะได้เลย อ่ะแตก
เราเข้าเอเว่นนะเข้าเอเว่นตัวนึง
โหน heaven กับซิก้าซ้ายมาร์ค ซิก้าสองตัวซิก้าสองตัว ซิก้าเดินซิก้าเดิน
สกายตัวส
ได้
ตัวหนึ่งซิก้าอีกตัวโดดเข้าโดดเข้า heaven โดดเข้า
กายตัวเอเว่นเข้าเอเว่นเข้าเอเว่นเข้า
โอเค
Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated.
มา
นาคาเซ
Op 4 has located a bomb.
ใครคือนา คาเซวะพี่เล่นเงี้ยผม
Be ready for hostile action.
ตาย The fuck is นาคาเซ
อ๋อ
ต่างโทฟี่พี่
หลังตัวพี่ป่ะตัวท้ายอะ
ท้ายท้ายท้ายตั้ง
เจ็บเจ็บ
อุ้ยวันแท็บเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ตั้งใจด้วย
แพนได้
มาเข้าต็อกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่ดูแฟงหลังอย่างเดียวนะไม่ได้ช่วยหัวนะ
โอเค
มาแล้ว มันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน ไปได้แพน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 ได้
โอเคตาย ผมว่าโดนเช็คให้ได้นะผมมีโดน
เข้ามาแล้วเนี่ย มันโดนมีคนโดนด่า
เข้ามาแล้วมีโลมีโอซา จะยิงกล้องผมพี่ไปยิงกล้องผม
ไหนอะ
ถือปืนมาถือปืน
เขาอะ
กำลังเดินไปช่วยพี่ทิพย์
มันสนใจกูอยู่
ตายสองเลย
มีที่ไหนบ้างพี่
มีอีกมามีอีกบันไดมีอีก
สกายบิดสกายบิด ตาย
ที่บล็อกไว้นะใส่ ไปลงเขียวแล้วมั้งไอ้เนี่ย
หน้ากู
Op 4 eliminated.
เข้ามา
ไม่รู้อ่ะพี่แม้ตายมั้ง
ขึ้นแดงตัวหนึ่งคนกับหัว
เดี๋ยววันแท็บ
เป็นประตูห้องนอนตัวหนึ่ง
ยิงไม่โดนว่ะ
ตัวนอนตายแล้วพี่
โอ้ แท็บยิงกลับแน่นกลับแน่น
ดูดาวตาย
โอ้โหเฮีย
Eliminated.
ผมกริบเลยว่ะพี่ดูดิ
เอ้ย เอ้ย
ให้คนละเถื่อสองเถื่อ
ปิดเลยพี่ปิดเลย ถ้าจะปิด
บักตาย
เอาอีกมาร์คเอาอีก เอาอีก
เฮ้ยเฮ้ย
แม่นกว่ามาร์คเอาอีกเอาอีกเอาให้หมด
มันมีโดนเซฟอ่ะพี่ทิพย์เมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
เออมาร์คซ้ายมามาร์คซ้ายมา
ตายตัว
ซ้ายเจาะ
เฮ้ย
โอ้มันไม่
โอ้
มันเกิดแต่ฝั่งนู้นหมดเลยเว้ย
กระดาษเข้าอย่าง
โอ้ยกระตุกเฮีย
อยู่ ไม่เข้าเลยแม้มันอยู่นอกเหมือนกันตายแล้ว
เอา
คิดเหมือนกันเลยพี่ทิพย์ไอ้เหี้ย
ข้างล่าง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 
สต็อก
อยู่ขวาอยู่ขวา ซ้าย
ดี
Op 4 eliminated.
อันนี้เฮียนอกบูยิงอะดิพี่
เฮ้ยล็อกเกอร์เดี๋ยวเข้า ตาย
เผื่อผมพูดให้พี่ทิพย์บนลงล่างอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดดเข้ามาแล้ว อยู่ไหนตีอ่ะ
โอ้ยเฮียเกือบไปโดน
ตายอ่ะ
ตายแล้วพี่ ตาย
เฮ้ยมีคนละตัวนะตัวสโมกอะ
เฮ้ย จัด
โอ้ยตายตัว
เฮ้ย ลง YouTube ปะเนี่ย Headhunter ปะเนี่ย
จีจีวะ
ขึ้นเขียวไปตัวนึง
ไฟมาแล้ว
ร่างแดงตัวหนึ่งนะ
เฮ้ย
ไอ้มิวเซียมมิวเซียม
มิวเซียมเข้าเอ้ยเข้าหน้าผม พี่เคียวอ่ะ
อยู่นี้อยู่นี้
ทิ้งใกล้มิวเซียมอะ
ปิงห้าปิงห้า
ไอ้ตัวไซส์อยู่ใต้แฮท
โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
Defuse drop defuse drop
แฮตมายิงไม่ทัน
เฮ้ยวอล์กอินไอ้เหี้ย
เออ ไอ้บอมบีสองตัวนะสอง
จิบไฟ
โอ้มันวิ่งใส่กันเต็มเลยซ้ายสองตัวซ้าย
ตัววิ่งไปหามึงแล้ว
มาร์คซ้ายสองตัวมาร์คเอาดูซ้ายดิ
สองตัว อีกตัวนึงอีกตัวนึง ว้าวได้สเปเกอร์
อะไรเอ่ยด้วยอะไรเอ่ยด้วยอะไรเอ่ยด้วย
เออเฮ้อเออเฮ้อ Hello YouTube Hello YouTube
อะไรเอ่ยเดี๋ยว อะไรเอ่ยเดี๋ยวนี้
อุ้ย upside down ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ระวังมีคนดักข้างล่างอ่ะ
ตาย
ลงอยู่โดเมนลงอยู่
ไอ้หยุดยะ มีไฟก็สามอัน ยิงเลยยิงให้หมดเลยยิงให้หมดเลย
กระหลาดตายแล้วพี่
มันเธอไม่เจาะ
เดี๋ยวพี่ปิ้งให้อันนึง นี่อันนี้ยิงเลยยะ
บนแหบตายพี่
เธอไว้เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟไว้เซิร์ฟเวอร์
แล้วก็ข้างบนหัวเว้ย
ล็อกแคทไฟ
ไอเดี๋ยวเธอไม้ติดไฟอยู่
หน้าเซิร์ฟเวอร์
มาร์คเอาหมดแล้วไอ้เหี้ย
แฟด โอ้โหเฮียโคตรบ้าเลยว่ะเฮีย
โอเค
เดินลงบันไดได้นะผมอะ ห้ามตายแล้วตรงนี้
ตัวโยแกเอ้ยผมเล่นเขา
ฮอเวตาย โรเทลอนดี้
Let's go แฟนได้ไปเนี่ยล็อกให้
แม่งน่าเบื่อ ที่โดนด้วยวะ เดี๋ยววิ่งเฮียมันมีโล่ด้วยวะ เฮ้ย อย่างวะ เอาซ้ายไปมาร์ค ไปไหนวะกูไม่เจอสักตัวเลย
มันมี upside down ข้างบนลองดูดิ
ไม่มี defuse drop อย่างนี้ด้วยเอาแต่ผมอยู่ข้างบนที่ก็เต็มเลยโอ้ยเต็มเลยเฮียแม่งเดินมานี่ด้วย อยู่ ping สาม ping สามเป๊ะๆลามไปเลยลามไปเลยลามไปเลยอีกตัวอีกตัวข้างหลังมัน
มาเราได้เหรอ
ข้างหลังขวาขวาแล้วก็ซ้าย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 มุมนี้เลยมุมนี้เลยออกมาพลิกอยู่พลิกสวิงสวิงโอ้ยข้างบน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 
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god
ping สามเลยข้างบน ping สาม
โอ้ my god
One op 4 remaining.
เอามาดูครับ บนหัว
One friendly operator remaining. Four last operator standing. Op 4 neutral.
บายวีพีตัวหนึ่งว่ะ
กล้องไม่มีด้วยมา
ไปแล้วไอ้เหี้ยก็อยู่ก็อยู่เฮ้ยสัตว์
ใจกลางขึ้นแบ็คเบียดแค่เพื่อนยิงกระจกแตก
ซิวดรอป
ตายละ
คนละตัว
คนละตัวนี่
ในกลางนะมา
มีกล้องกองปะ
เลยอะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างยังไม่ขึ้น
เพื่อนดูขึ้นให้อยู่อ่ะ มันยิงแบงเข้าทีมัน
กองตัวหนึง
One friendly operator remaining.
ตายได้ไงเฮ้ย
ล้มตัวหนึ่ง
ล้มอีกแบบ ในตัวเองอ่ะทำมันล้ม
ทุบกันอยู่มั้ง สวย
เดี๋ยวเพว่ะเอ็ดว่ะ
โอ้ยล็อกอยู่ตรงนี้กูตาย
The defuse.
ล็อกตายละ
มีคำคานแท็บด้วยระวัง ดูเช็ค attic ให้มาเอาไป อยู่ล็อกเกอร์ตัวหนึ่ง
เฮ้ย เกมตัวหนึ่งพี่กลางไซด์เลย
ได้ อยู่เกม
attic เขียวแล้ว
เกมตัวหนึ่งพี่ทิพย์
เฮ้ย
ขึ้น
พัดลมตัวหนึ่ง
หน้าต่างใหญ่
มันไม่รู้มึง
เพื่อนปีนหน้าต่างใหญ่
ติดดอมลึกลึกลึกดอมปิง3
ลูกดอมตาย เฮ้ยทับข่าววิ่งเข้าเกมพี่ทิพย์
เฮ้ยเตียงหน้าต่างใหญ่ตัวนึง
น้ำปังใหญ่แล้วก็เกม
เฮ้ย default pan เกิดข้างเตียงใหญ่ ข้างเตียงเด็กพี่มาร์กไหลไปยิงตัวเตียงเด็กได้ไอตัวนึงมันแอบอยู่ตรง default pan
4 last op.
สวย
Op 4 eliminated.